ได้เวลาพบพ้อกันอีกแล้วครับท่านผู้ชมกับรายการเบิงอีสานแบบรอบบ้านผ่านเมือง รายการบ้านๆครับที่จัดทำคลิปขึ้นเพื่อเสนอ เรื่องราวของชุมชนในแถบถิ่นดินอีสานเฮา เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาตั้งแต่ตั้งบ้านจนกระทั่งเพิ่น ได้รับโอกาสยกฐานะขึ้นเป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจในชุมชน หลายหม่องหลายบอนครับมีประวัติความเป็นมาที่ยาวโดน ทั้งความเป็นอยู่และกะวัฒนธรรมที่หลากหลายตั้งแต่มีการสร้างบ้านแปลงเมือง ใบบุญชาแนลขอหยิบยกเอาส่วนนี้ นะครับ มาบันทึกเรื่องราว สำหรับผู้สนใจใคร่ฮู้ ไว้ใน YouTube มื้อนี้นำพี่นำน้องครับ มาทำความรู้จักกับอำเภอคำตากล้า ซึ่งเป็นเขตพื้นที่ ในการปกครองของจังหวัดสกลนครครับ อำเภอคำตากล้าตั้งอยู่ทางด้านทิศเหนือของตัวจังหวัดสกลนคร มีพื้นที่ทั้งหมด สี่ร้อยสอง ตารางกิโลเมตร หรือว่าประมาณ สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ อยู่ห่างจากโตเทศบาลเมืองสกลประมาณหนึ่งร้อยสิบเอ็ดกิโลครับ คำตากล้ามีเขตพื้นที่ติดต่อกับพื้นที่ข้างเคียงก็คือฝั่งด้านทิศเหนือติดกับพื้นที่ของอำเภอเซกา อำเภอพรเจริญ ฝั่งด้านทิศใต้ติดกับพื้นที่ของ อำเภอวานรนิวาส ฝั่งด้านทิศตะวันออก ติดกับพื้นที่อำเภออากาศอำนวย ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับพื้นที่ของอำเภอบ้านม่วง จากประวัติความเป็นมาของอำเภอคำตากล้า ได้พบพ้อว่ามีการอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานของคนในกลุ่มวัฒนธรรมไทยลาว ภายใต้อำนาจการปกครองของอาณาจักรล้านช้าง เมื่อเข้าสู่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ พื้นที่บริเวณดังกล่าวนี้ ก็ยังบ่ค่อยมีผู้คนเข้ามาอยู่อาศัยมากจักเท่าใด จนกระทั่งราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ก็ได้มีพี่น้องผู้คนกลุ่มแรก ที่เพิ่นได้อพยพเข้ามาอยู่และก็ตั้งรกรากปักฐาน ซึ่งเป็นชาวผู้ไทยมาจากทางเมืองเว้ หรือเมืองเรณูนคร โดยการนำของท้าวศรีหราช กรมการเมืองเรณูนคร ท้าวศรีหราชเป็นต้นสกุลศรีสุราช เพิ่นได้อพยพ ออกมาจากเมืองเรณูนครแล้วก็ได้มาพักในเขตท้องที่ของอำเภอพนานิคม จากนั้นก็ได้โยกย้ายต่อมาไปอยู่ที่บ้านหนองแวง ซึ่งอยู่ในบริเวณ ตำบลหนองแวง อำเภอวานรนิวาสปัจจุบัน แต่พื้นที่ทำมาหากินกะบ่ได้เอื้ออำนวยให้จักเท่าใด เพิ่นก็จังได้อพยพ มาตั้งถิ่นฐานอยู่หม่องใหม่อีกหม่องหนึ่ง นั่นก็คืออยู่ริมฝั่งแม่น้ำสงคราม ตรงบริเวณบ้านท่ากกแดง ก็คือตำบลกกแดง อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬในปัจจุบันนี่ ก็อยู่ได้บ่โดนอีกคือเก่านั่นแหละครับ เพราะว่าช่วงฤดูฝน ด้วยตั้งบ้านเฮือนตั้งชุมชนอยู่ใกล้กับริมน้ำก็เฮ็ดให้เกิดน้ำท่วม เมื่อมียามน้ำหลาก ก็เรียกว่าเกิดอุทกภัยหายแห้งละวันต่อไป เพิ่นก็จังได้อพยพข้ามแม่น้ำสงคราม ลงมาอยู่ทางด้านทิศใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่สูงแล้วก็ลาดต่ำ ลงสู่หนองสามขา ส่วนกลุ่มที่สองเพิ่นได้พากันอพยพมาจากทางอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร แต่มีจำนวนบ่หลาย แล้วก็ได้ตั้งบ้านเฮือนอยู่ที่บ้านหนองทม ฝั่งทางด้านทิศใต้ของคำตากล้า แต่ก็อยู่ได้บ่โดน ก็ได้พากันโยกย้ายเข้ามาอยู่ในบริเวณบ้านคำตากล้า เนื่องจากว่าเกิดไข้ป่ามาลาเรีย กลุ่มนี้เป็นต้นตระกูลอินทิปิก ตระกูลอุปละ และกะตระกูลบุตรละคร ส่วนชื่อบ้านน้ำเมืองได้มาจากบริเวณหมู่บ้านที่มีน้ำค่ำหรือตาน้ำใต้ดินผุดขึ้นมา แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะสมในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพาะปลูก ปัจจุบันก็คือบริเวณบ้านนาค่ำตำบลคำตากล้า บริเวณนี้เองครับ เพิ่นก็ได้เอิ้นตามชื่อของตาค่ำหรือว่าพ่อใหญ่ค่ำตามภาษาอีสานเฮานั่นล่ะครับ เพิ่นได้มาอาศัยบริเวณน้ำค่ำริมหมู่บ้านใช้ชีวิตนะครับในการปลูกข้าวปลูกน้ำเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บริเวณตรงนี้ ผู้คนก็เลยเอิ้นหมู่บ้านแห่งนี้ว่าบ้านคำตากล้า ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา อันนี้คือความเป็นไปเป็นมาของชื่อบ้านน้ำเมือง พอถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ทางการได้แต่งตั้งท้าวไกรสอนเป็นขุนศรีสุรเกษม ให้เป็นกำนันตำบลคำตากล้าเป็นผู้แรก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ทางราชการประกาศให้ตำบลคำตากล้าเป็นกิ่งอำเภอคำตากล้าขึ้นอยู่กับอำเภอวานรนิวาส ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้ถูกยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอคำตากล้าในเขตพื้นที่ของจังหวัดสกลนคร อำเภอคำตากล้าแบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็นสี่ตำบลมีหกสิบเอ็ดหมู่บ้าน ก็ได้แก่ตำบลคำตากล้ามีสิบหกหมู่บ้าน ตำบลหนองบัวสิมมีสิบหกหมู่บ้าน ตำบลหน้าแต่มีสิบสองหมู่บ้าน ตำบลแพทย์มีสิบเจ็ดหมู่บ้าน ดินดำน้ำซุ่ม ป่าซุ่มเขางาม น้ำสงครามยิ่งใหญ่ สาวผู้ไทยสุดสวย เล่อล่ำด้วยวัฒนธรรม ทินน้อมนำหลักธรรม คำขวัญของพี่น้องชาวอำเภอคำตากล้า ได้นำบริบทบ้านบริบทชุมชนพร้อมเรื่องราวความเป็นมาของ พี่น้องชาวอำเภอคำตากล้ามาเว้ามาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังแล้วกะสิได้อำลาพาจากครับไว้พบไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้า ฝากพี่ฝากน้องซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกเรื่องราวของชุมชนคนอีสานไว้ใน YouTube นำเด้อครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ